การทำความดีมันทำยาก แต่เราก็ต้องทำให้ดีที่สุด อยากไปดูโตโน่ อยากไปดูโตโน่ ไปฝั่งโขง <laughs> ไปไม่ได้มันไกลฝนตก อยากไปดูโตโน่ เขาไป ทำความดีนะคะโตโน่อะค่ะ ที่ประเทศลาวดิก็ชอบประเทศลาวจังเลยเนาะ เพราะคนลาวใจดีนะ มีเพื่อนอยู่ ใจดีคนลาวใจดีนะคะ เราคนเราบอกคนลาวก็ใจดี อยากไปดูโตโน่จังเลยแต่มันไกลจังเลยหนองคายนู่น นี่กรุงเทพก็จะไปอีกนาน พรุ่งนี้เขาแข่งใช่ไหม อยากไปเป็นกำลังใจให้นะคะน้องโตโน่คะสู้ๆนะคะน้องคะ ทำความดีไม่ต้องกลัวนะคะน้องคะยังไงก็อย่าลืมนึกถึงแตงโมนะคะน้องคะ ว่ายน้ำไปปุ๊บเนี่ยไม่ต้องกลัวอะไรนะคะทำความดีเยอะๆนะคะโตโน่คะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ทำความดี คนทำความดีไม่ต้องกลัวนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะโตโน่คะ น้องตูนก็เหมือนกัน ชอบจังเลยต่อไปลูกชายค่ะนะคงจะเหมือนพ่อ ชอบชอบ ชอบน้องตูนน้องก้อย ชอบโตโน่ทำความดีนะคะ ทำความดีไว้เยอะๆเนี่ยทำโรงพยาบาลเงี้ยช่วยชีวิตคนเยอะแยะ บุญกุศลนั้นจะได้หนุนนำทำให้ชีวิตของคนเรา ไม่ต้องไปกลัวอะไรนะคะโตโน่คะทำไปเลยค่ะลูกโอ้ ทำไปเลยทำไปเลยทำไปเลยทำความดีทำเยอะๆนะคะโตโน่คะ กำลังใจให้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโอนตังช่วยนะคะ ทำความดีเยอะๆนะคะโตโน่คะคนฝั่งลาวเขาคงจะดีใจน่าดูเลยเนาะ ทำไปเถอะนะคะฝั่งลาวฝั่งไทย ก็พี่น้องเดียวกันก็ คนเหมือนกันเนาะช่วยๆกันไว้นะคะขอบคุณนะคะที่ทำเพื่อชาตินะคะโตโน่คะเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณนะคะ